ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านรอง
ครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมท่านนายกกิติพจานุภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
เพื่อมาศึกษาหาความรู้กันเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ
ครับ
วันนี้มีพระอะไรมา ให้เพื่อนๆ
ก็จะมีที่ถามกัน ก็คือรูปหล่อก้นนะชาลีติของหลวงปู่ที่ในงานฉลองยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนปีหนึ่งหก ซึ่งปัจจุบันเนี่ย คือจริงๆเป็นที่ยอมรับในเล่มมาตรฐานทุกเล่ม ว่าหลวงปู่สร้างและประวัติชัดเจนมากก็คือไม่มีใครบิดเบือนเลยรุ่นนี้แต่ด้วยจำนวนพระที่มันอยู่ในมือ มือประชาชนที่มันน้อยจึงทำให้ไม่ค่อยมีหมุนเวียนเปลี่ยนมือในวงการครับ ก็คือเป็นพระหล่อโบราณ ทำด้วยเนื้อโลหะก็คือเนื้อตะกั่ว เป็นหลักแล้วก็หล่อแล้วก็มาชุบกระไหล่ทองแล้วก็ก้นอุดกิ่งครับที่เรียกว่านะชาลีติก็คือก้นเขามีสามแบบ แบบแรกคือแบบเรียบ และก้นแบบที่สองคือแบบก้นตัวนะ แล้วก็แบบที่สามคือก้นนะชาลีติก็จะมียันสี่ตัวอยู่ที่อยู่ที่ตัวบรรจุกิ่งก็คือนะชาลีติ
ที่ก้นใช่ไหม
ใช่ครับที่ใต้ก้นเขาเลยเรียกกันว่าก้นนะชาลีติซึ่งเป็นรุ่นนิยมที่สุด คือแล้วก็การปลอมแปลงปัจจุบันนี้แทบไม่มีเลยเนื่องจากมันทำแล้วมันไม่เหมือนครับ
อืม เพราะว่าลักษณะเนี้ยเป็นพระหล่อนะฮะ
ครับใช่
นะฮะพระหล่อ
พระหล่อโบราณ
พระบอกโบราณเลยนะฮะ
ครับก็คือผิวอย่างที่บอกครับจะไม่เรียบแล้วก็จะมีร่องรอยของการหล่ออย่างที่ผมย้ำเสมอพระหล่อต้องมีคราบเบ้าต้องมีผิว
ผิวนับตะปุ่มตะป่ำนะฮะแต่ถ้าเป็นพระทำใหม่เนี่ยก็จะเป็นใช้วิธีฉีดซึ่งซึ่งซึ่งมันจะเรียบกว่า
ใช่ครับ ใช้ฉีดเอา ครับเรียบแต่จริงๆอันนี้คือใช้ตะกั่วหล่อ
อืม
ก็คือในยุคนั้นใช้ตะกั่วหล่อเขาก็ถือว่าออกมาได้ดูดีที่สุดในในในช่วงนั้น
อืม
ก็เอามาทำและเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่พระหล่อเขาจะต้องเป็นอย่างนี้หมดนะครับ เนื่องด้วยว่าหนึ่งคืออากาศของแถวพื้นที่แถวนั้น อากาศซึ่งจะออกชื้นออกลมทะเลออกอะไรเงี้ยครับอบอ้าว
อืม ระยองนะครับ
ใช่ครับจังหวัดระยองพระที่เป็นพระแท้ในยุคนั้นศิลปะจะต้องใกล้เคียงกัน ก็คือดินฟ้าอากาศมีส่วนมีส่วนอย่างชัดเจนใช่แล้วคาบเบ้าอันนี้นี่คือคาบเบ้านะครับ
ครับเบ้าชัดเจนเลยนะครับ
คาบเบ้าขนาดพระนี่ลงกระไหลบางท่านเรียกว่าเปียกทองเลย คือซึ่งชุบชุบหนามาก
เพราะ
ชุบเหมือนทองคำเลยครับ
เห็นบางส่วนมีสนิมเขียวขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่ครับแต่อย่างที่บอกว่าพระหล่อเนี่ยจะโกหกกันไม่ได้ คือมันออกมาจากข้างในความเก่าเนี่ย แล้วก็ชัดเจนนะครับหล่อโบราณ
แล้วก็ องค์นี้ก็มีประวัติ
ครับ
เก็บมาชัดเจนนะ
ประวัติเก็บเก่าคือยืนยันได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นพระแท้แน่นอน แล้วก็มีการไปตรวจสอบตรวจอายุตรวจอะไรซึ่งเราทำเรื่องนี้กันมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ ก็คือการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ผมกับทางชมรมนี่ก็เหมือนกับร่วมกันมาตั้งแต่แรกๆก็ทำกันมาเรื่อย จนปัจจุบันทางชมรมก็มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัยเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติแล้ว
นี่ซูมชัดๆนะครับเห็นเขียวๆเป็นสนิมเขียวแล้วแล้วก็
ครับ ครับสนิมเขียวคราบเบ้า
คราบเบ้านะฮะ
ครับ ต้องมีแล้วก็ผิวพระต้องพุนต้องเป็นผิวหล่อ ครับพระหล่อต้องมีคราบเบ้า คือย้ำเสมอถ้าเบื้องต้นถ้าไม่มีจุดพวกนี้ท่านวางได้เลยครับ คือมันไม่ใช่แน่นอน ครับอย่างที่บอกต้นกำเนิดมายังไงมันก็จะต้องมี ร่องรอยของของการเกิดอย่างที่บอกครับทุกอย่าง
นะครับนี่ชัดเจนเลยนะส่องมาในร่อง
ชัดเจนครับ
ในร่องเล็กๆเนี่ย
ใช่ในผิวชินบัญชรก็จะออกลักษณะนี้เหมือนกัน
เหมือนเป็นเส้นใยด้วยข้างใน
ใช่ครับคือบางคนเขาเรียกใยมุ้ง
อืมครับ
<laughs> บางคนเขาเรียกลายมุ้งบางคนเรียกใยแมงมุมแล้วแต่แล้วแต่ที่ท่านศึกษาจะเรียกว่าอะไรตามอาจารย์ของท่านแต่จะต้องมีครับคือร้อยทั้งร้อย
พระพระใหม่
เห็นมาใช่ต้องเห็นบ้าง
พระใหม่ยังทำไม่ได้
และพระใหม่กับกับทำของแบบนี้ไม่ได้
นะครับ
ก็คือธรรมชาติของโบราณในการหล่อ คืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันตั้งใจปุ๊บมันจะไม่เหมือนทันทีครับถ้าตั้งใจให้เกิดมันจะไม่เหมือน
เนี่ยชัดเจนนะครับ เส้นใหญ่มุ้งเขานะครับชัดมากเลย
ครับ ชัดแล้วก็ อย่างที่บอกว่าต้องเห็นใน 1000x นะครับถ้ากล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยเราจะหายากมาก คือซึ่งมันมันไม่ได้เห็นง่ายๆแต่เกิดในกล้อง พันเอ็กซ์ เนี่ยเราเราจะเห็นได้แทบทั่วองค์พระเลย
ทำทำมาเยอะไหมครับองค์เอ่อนี่ฮะ
อันนี้จริงๆแล้วจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์ หมายถึงทั้งสามแบบสามก้นนะครับแต่ปัจจุบันพระที่วัดก็ยังทำย้อนยุคนะรุ่นนี้ที่วัดยังมีย้อนยุคอยู่เขาทำเป็นพระเหมือนกับอยู่ในซุ้มตั้งหน้ารถด้วยก็ได้แล้วก็มีขนาดห้อยคอด้วยก็ได้แต่จะเป็นองค์เล็กกว่ารุ่นแรกพอสมควร
อืม อืม
ครับ อันนี้คือรุ่นแรกเขาจะมีขนาดใหญ่ คือถ้าเทียบแล้วใหญ่กว่ารูปหล่อไตรมาสครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ
เนี่ยภาพภาพหล่อ
ใช้คำนี้แต่ ใช่แต่ย้อนยุคที่ไว้เขาทำมาเขาต้องการให้ต่างก็คือจะเล็กกว่านี้ชัดเจนเหมือนกัน จะเล็กแล้วก็จะไม่ได้ลงกระไหล่ทั้งหมดนะส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อนวะ ที่ที่วัดทำย้อนยุคขึ้นมา ครับ เนี่ยแล้วก็พระหล่ออย่างที่บอกครับผิวเห็นผิวเลย
ผิวตะปุ่มตะป่ำเลยนะ
ตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นหล่อโบราณ อย่างที่บอกถ้าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็จะออกสเต็ปนี้เหมือนกันแต่ด้วยโลหะด้วยอะไรจะเก่ากว่านี้ จะเก่ากว่านี้และมีความวาวเหมือนกันครับ อย่างที่บอกว่าโลหะในยุคก่อนเนี่ยมันจะเขาจะมีสีสันของเขาที่ที่ของปลอมปัจจุบันทำไม่ได้ครับ แล้วก้นก็จะมีตัวหนังสือเป็นเป็นยันสี่ตัว
อืมครับ
ครับ ก้นก็จะเป็นยันตรงอุดกิ่งครับ
ยันสี่ตัวนะฮะ
ก้นก็จะชัดเจนเลยนะชาลีติ
อืมครับผม
แล้วก็ฝากเรื่องงานประกวดครับด้วยความคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมอยากให้ไปพบกัน
ครับ นะครับณตึกพุทธวิชาลัยนะครับมหาลัยราชภัฏพระนครบางเขนหลักสี่นะครับ
ครับ
ก็ในนี้ในงานนี้ก็จะมีการเจอกันกับเพื่อนๆพบปะสังสรรค์กันนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เจอกับอาจารย์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็อาจเจออาจารย์กิติด้วยนะครับ
กรรมการครับ ครับ ครับเจอกันพบกันครับที่งานเหมือนเดิมต้อนรับกันแบบพี่น้อง
นะ ครับ
น้ำใจไมตรีมิตรภาพความอบอุ่นเช่นเคยครับอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน
ฟรีนะครับมีหนังสือนะครับสำหรับลงพระรายการพระแล้วก็
ครับผม
สำหรับติดรางวัลพระที่ติดรางวัลทุกองค์ก็จะได้ลงหนังสือด้วยนะครับ
ครับ
ครับก็เป็นงานที่มากกว่างานประกวดพระนะ
ใช่ครับด้วยด้วยมิตรภาพคือทุกท่านจะรู้ดีเลยว่ามาในงานของเราเราต้อนรับแบบอบอุ่นแบบพี่น้องหมด
ครับ ครับ
คือต้อนรับด้วยใจทำด้วยใจแล้วก็ ระบบงานก็มาตรฐานตรวจสอบพระตรวจสอบเนื้อตรวจสอบอะไรได้ที่งานหมดนะครับมีคำตอบให้ทุกท่านอย่างชัดเจน
ครับผม ครับตรวจสอบเนื้อโลหะตรวจสอบเนื้อตะกรุดนะฮะ
ครับ ครับผมได้หมด
เช็คได้เคลียร์มันไปเลยนะฮะ
ครับใช่มีส่วนผสมของอะไรบ้างท่านจะสื่อสารไปถึงว่าของท่านแท้ไหมได้จากประวัติการสร้างและมาเปรียบเทียบกับส่วนผสม
ครับ ครับ ที่ได้ออกมานะฮะ
ใช่ท่านจะรู้ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องบางอย่างไม่ต้องไปฟังใครเพราะว่า
ครับ ต้องไปคาดคะเน
<laughs> ใช่ไม่ต้องไปคาดคะเนไม่ต้องไปเดา
ครับ ครับ นะครับ
คือให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งต่างชาติเขาให้การยอมรับในส่วนเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับก็มาเจอกันนะครับสำหรับวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะครับ
ครับ ครับ ร่วมสนุกกันแล้วก็มีของขวัญของที่ระลึกเช่นเคยมีจับรางวัลมีร่วมสนุก
นะครับ ครับ
ผมก็ฝากของที่ระลึกเบื้องต้นไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ในวันงานต่างหากติดไปอะไรเงี้ยครับ
นะครับ ครับผมก็อย่าพลาด
รอพบทุกท่านเนาะด้วยความคิดถึงและผูกพันเช่นเคยครับ
ครับผม ครับ โอเคครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณท่านนายกกิติมากนะครับแล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ